วยวันลอยกระทง เรื่อง กิจกรรมในวันลอยกระทง
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็มีวิดีโอนะคะ การประกวดนางนพมาศมาให้เด็กๆชมด้วยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
นะฮะ
สวยแบบเลอค่า กับผู้เข้าประกวดนางนพมาศ
เห็นเพียงนิดเดียวให้สร้างเสี้ยววิญญาได้ชม
คลองเคียนสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดค่ะ
และผู้เข้าประกวดหมายเลขต่อไปนะครับหมายเลขเจ็ด
โฉมหน้า ดังหยาดฟ้า มาดินโสภาท่าทางดูช่างสำอางงามสิ้น
นางสาวฮาร์โมนีพลอยไพลินทริลครับ
คำที่ยินยังน้อยไป หรือว่าชาติก่อนนางได้รับพรของใคร คงสร้างผลบุญยิ่งใหญ่ จึงได้วิไล
หมายเลขเจ็ดนะคะ นางสาวฮาร์โมนีพลอยไพลินทริว
งามตา นางฟ้า องค์ใดแปลงกายลงมา
แม้ว่าหน้าตาเธอจะดูอินเตอร์นะฮะ
จึงงามดังเทพธิดาลาวัน
แต่หัวใจเธอเนี่ยต้องบอกว่ามีความเป็นไทยเต็มร้อยนะครับ
ไทยแท้เลยค่ะ พูดภาษาไทย
ชัดมาก
ชัดเจนมากนะคะ ตอนช่วงแนะนำตัวเองนี่ก็ใช้สองภาษาเลย
ใช่ครับ แล้ววันนี้ก็มาในชุดไทยที่สวยงามนะครับ แถมประดับดอกไม้ได้เข้ากับชุดสวยงามมากๆเลยนะฮะ
โฉมเอ่ยโฉมงามอารามแท้และตะลึง ได้เจอครั้งหนึ่งเสน่ห์ซึ้งตรึงใจ
หมายเลขแปด
ครั้งเดียวได้ชมสมัครพิรมรักใคร
นางสาวธีระรินเกษมสิทธิ์ชัยกุล
วิดีโอที่เด็กได้ชมไปเมื่อกี้เป็นการเอ่อเป็นกิจกรรมอะไรคะคุณครูจุ๋ม
อ่าเป็นกิจกรรมประกวดนางนพมาศนั่นเองค่ะครูเฟิร์น
แล้วครูจุ๋มคิดว่านอกจากการประกวดนางนพมาศแล้วเนี่ยยังมีกิจกรรมอะไรในวันลอยกระทงอีกไหมคะ
มีค่ะครูเฟิร์นมีกิจกรรมต่างๆเยอะแยะมากมายไปหมดเลยนะคะเดี๋ยวเราไปชมกิจกรรมต่างๆได้เลยค่ะ
กิจกรรมที่ทำในวันลอยกระทงนะคะ ก็มีการทำบุญให้ทานไม่ว่าเราจะไปที่วัด หรือว่าไปตามสถานที่ต่างๆนะคะ เราสามารถทำบุญได้ แล้วก็การให้ทานแก่สัตว์ หรือว่าคนยากไร้นะคะ ในวันนี้เราก็จะมีการทำบุญกัน กิจกรรมต่อมานะคะ ก็คือการทำความสะอาดแม่น้ำลำคลองนะคะ เพราะว่าในตอนกลางคืนเราจะมีการลอยกระทง การทำความสะอาดก็คือเป็นการขอขมาเหมือนแม่น้ำคงคาเหมือนกันนะคะ เพื่อให้น้ำสะอาดและกระทงของเราลอยไปได้นั่นเองค่ะ กิจกรรมต่อมาที่มีการทำในวันลอยกระทงก็คือ การประดิษฐ์กระทงเป็นรูปทรงต่างๆที่เราทำได้นะคะ บางคนอาจจะเป็นกระทงกล้วย หรือเป็นกระทงขนมปังตามที่เราชอบนะคะ มีหลากหลายมากเลย เด็กๆก็สามารถประดิษฐ์กระทงได้นะคะ ร่วมทำกับผู้ปกครองในวันลอยกระทงค่ะ ต่อไปเป็นกิจกรรมที่ทำในเวลากลางคืนนะคะ ก็คือการประกวดนางนพมาศค่ะ ไม่ว่าจะเป็นของผู้ใหญ่และเด็กนะคะ บางที่ก็จะให้เด็กไปประกวดนางนพมาศ เป็นเด็กผู้หญิงแต่งตัวชุดไทยนะคะ ไปประกวดนางนพมาศนั่นเองค่ะ กิจกรรมต่อมานะคะก็คือการลอยกระทงค่ะ เป็นกิจกรรมที่ให้เราลอยกระทงในเวลากลางคืน จะมีกระทงที่เราประดิษฐ์ขึ้นมาที่ทำเมื่อตอนกลางวันนะคะ หรือว่าบางคนอาจจะซื้อมาก็ได้นำไปลอยกระทงเพื่อขอขมาแม่น้ำคงคา และในกระทงของเรานะคะ ก็ต้องมีดอกไม้ธูปเทียนนะคะ ในการลอยด้วย กิจกรรมต่อมานะคะ ก็คือการปล่อยโคมลอยหรือการจุดพลุนั่นเอง เป็นกิจกรรมที่ปล่อยโคมไฟ ไปตามอากาศนะคะ แต่ส่วนมากในปัจจุบันจะไม่ค่อยเห็นแล้วนะคะ เพราะการปล่อยโคมลอย เมื่อไฟมันดับลง ก็จะไปตกที่บ้านคนอาจจะทำให้เกิดไฟไหม้ได้ เขาจึงงดการปล่อยโคมลอย ส่วนมากก็จะเห็นน้อยลงแล้วนะคะ
ค่ะเด็กๆก็ได้ดูกิจกรรมในวันลอยกระทงไปแล้วนะคะ ให้เด็กๆนะคะ บอกกิจกรรมในวันลอยกระทงนะคะ ว่ามีกิจกรรมอะไรบ้าง อัดคลิปวิดีโอส่งมาในไลน์กลุ่มของห้องตัวเองนะคะ แล้วสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้วค่ะ ไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย